ตรงนี้คอกแรกคืออูฐหนุ่มหนองนะครับจากแอฟริกา ถัดมาข้างบ้านเป็นอูฐสองหน่องจากเอเชียนะครับ เวลาเคี้ยวหญ้าก็จะปากห้อยๆหน่อยนะกำลังสังเกตกันดูนะฮะที่ตั้งๆอยู่บนหลังของอูฐเขาบรรจุไขมันไม่ใช่น้ำนะครับอูฐเขาดื่มน้ำเยอะเฉยๆนะแต่เก็บไขมันไว้ข้างหลัง ส่วนตัวเลขลายจุดมีเขาอันนี้กวางเนอะไม่ใช่ลูกอูฐเนอะมันเป็นเพื่อนกันนะฮะก็มาขโมยหญ้าเขากินนี่แหละนะครับผม โซนนี้จะขึ้นเขาลงเขากันเล็กน้อยนะครับ นั่งกับที่ไม่ลงจากรถไม่เปลี่ยนที่นั่งในระหว่างนี้แล้วนะ คุณพ่อคุณแม่ดูแลเด็กๆนะครับ น้องๆนั่งริมๆก็จับกันไว้ดีๆนะฮะ ถ่ายภาพเซลฟี่เก็บความประทับใจกันตามสบายนะครับผม ตอนนี้แสงก็ยังพอมีนะครับ ถ้ามืดๆก็จะขอครับไฮยีน่าลายจุดจากแอฟริกานะฮะ จริงๆดุมากๆเลยนะ ถ้าทำงานกันเป็นฝูงนี่ล้มสิงโตได้เลยนะ แต่ก็ไม่ค่อยทำหรอกขี้เกียจนะฮะ ขามันไม่เท่ากันด้วยนะครับไฮยีน่าจะวิ่งไม่ค่อยทันใครเขาเพราะขาหน้ายาวกว่าขาหลังนะครับ ดังนั้นล่าอาหารด้วยตัวตัวเองไม่ค่อยได้นะครับ ก็จะเป็นสัตว์กินซากนะครับผม 在你的右边呢是斑猎狗熊非洲过来ขวามือก็จะเป็นการจำลองให้เห็นถึงบรรยากาศหมู่บ้านมาไซ 就他喜欢吃腐肉是吧？ Vultures. It's one of big bird, right? When they fly in the air, when the adult from the When the hunt bird is can't regrown again, but deer can chase the L every year. That's why it's called antelope from Africa. ก็รอเราอยู่สองฝั่งนะครับ ก็สังเกตความแตกต่าง ตัวหนึ่งจะมีลายแถบและจะมีตัวที่ไม่มีลายแถบนะครับ ตัวที่มีลายแถบมันมีชื่อว่าเนียอะไร come to the left ตัวที่มีลายแถบคือเนียอาล่านะครับ ไม่มีลายแถบคือเลชเวลักษณะเหมือนกวาง แต่เขาไม่ใช่กวางเพราะตัวนี้เขาหักแล้วงอกขึ้นมาอีกไม่ได้ แต่กวางผลัดหรือเปลี่ยนเขาได้นะครับ在你的两边那个是非洲羚羊，它们像鹿一样是吧？不一样的，那个羚羊它有一只脚，它的脚断不可以树上了，梅花鹿它的脚掉还可以树上的。ครับผม อย่าลากยาวนะ เดี๋ยวหมดลมนะ ambulance เข้ามาได้เนอะในนี่นะกรงสิงโตอย่างเดียวเนอะเดี๋ยวรอเราอยู่นะครับ ไปดูเจ้าป่ากัน We bring you to going to see the king of the jungle. No เอิญมันเหรอ เรียกมันไหมสวัสดีครับ ตื่นไหมฮะ สิงโตหิวย่างนี่มาเร็วเด็กเต็มรถเลย อ่าเปล่า เด็กซนๆนี่ชอบมากนะครับ ใครซนมั่งเลยนะ เสื้อไดโนเสาร์เนี่ยเหรอ เอาไหมเอาให้สิงโตกินก่อน ห้ามให้เนอะอุเล่นบาดายนะครับ ออกมาไม่ได้นะโหรักน้องมากใช่ไหมชี้ใหญ่เลยคนนี้ค่ะนะครับ รักกันมากนะ พูดเล่นพูดเล่นออกมาไม่ได้นะครับ มีรั้วไฟฟ้ากั้นเข้าไว้อยู่ But lion always spend maybe twenty hours per day to sleep. They awake just four hours to eat. ที่กินพืชกินหมากกินผลไม้กินมดกินแมลงเขาชอบกินน้ำผึ้งสวัสดีครับ Gotcha.